สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Apple Watch นะครับผม Apple Watch Series 6 นะครับ โอเคนะครับ รบกวนยังไง <laughs> ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเคนะครับ มาดูเครื่องกันเลยดีกว่าเนาะ อ่า นี่เราให้ดูตั้งแต่เริ่มหน้าจอเลยดีกว่านะครับ ว่าเครื่องสวยขนาดไหนนะฮะ นะครับ หน้าจอไม่มีรอยเนาะ นี่นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆใสๆอย่างนี้เลยนะครับ หน้าจอนะครับ โอเค แล้วก็มาดูตัวเครื่องนะครับ นี่ฮะ ผมจะเช็ดให้ดู นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใส่ซิมได้นะครับ จะเป็นวงสีแดงๆอย่างนี้เนาะ ตัวใส่ซิมได้นะครับ นี่นะฮะ เครื่องก็ประมาณนี้กันเลย สภาพสวยเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะ ให้ดูอีกมุมนึงนะครับ นี่ตามรูปเลยเนาะ นี่นะครับ โอเค ดูกันนานแล้ว <laughs> ดูกันนานพอแล้ว โอเคนะครับ มาดูข้างในกันดีกว่านะครับ นี่ครับ ทัชสกรีนลื่นๆนะครับ ติดมือนะฮะ ไม่ได้มีปัญหาใดๆเนาะ ใช้งานได้ปกติทุกฟังก์ชันนะครับ โอเค แล้วก็มาดูถึงตัวจอภาพ อ่า นี่ครับ ปรับแสงเนาะ ฟึบ อ่า สว่างนะครับ ลดแสงลงหน่อยนึง ลดแสงอีก ลดแสงอีก ปรับแสงเพิ่ม อ่า ได้ปกตินะครับ โอเค แล้วก็มาดูถึง อ่า เสียงนะครับ อ่า ปกตินะครับ ขอลดเสียงนะครับ เสียงปกตินะครับ แล้วก็มาถึงแบตเตอรี่นะฮะ สุขภาพแบตเตอรี่เนาะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เปอร์เซ็นต์เดียวเต็มร้อย ก็คือเครื่องสมบูรณ์มากๆนะฮะ เครื่องไม่เคยแกะเคยซ่อมเนาะ ใช้งานปกตินะครับ โอเค ก็จะมีนี่ครับ การล้างมือกิจกรรมเข็มทิศอะไรพวกนี้ครับ ถ้าคนเคยใช้เนาะก็จะทราบดีเนาะ ว้าว มีวัดคลื่นหัวใจ มีหายใจ หุ่นออกกำลังกำลังกาย ออกซิเจนในเลือดอะไรเงี้ยครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่นะฮะ ดูตัวหลังเครื่อง นะครับ ซีรีส์ หก นะครับ สี่สิบ มิลนะครับผม ตัวอลูมิเนียมนะครับ เป็นตัว จี พี เอส แล้วก็ตัว cellular ได้นะครับ คือ แอล ที อี นี่นะครับ โอเคเนาะเป็นตัวใส่ซิมได้นะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ของเขาเนี่ย ก็จะมีมาครบกล่องเลยนะครับ ก็จะมีเป็นเป็นสายล็อกนะครับ สายล็อกของเขาแล้วก็มีเป็นสายยาวนะครับ แล้วก็เป็นสายสั้นของเขานะครับ แล้วก็อุปกรณ์ชาร์จก็ครบถ้วนนะครับนี่นะครับ แล้วก็มีอ่าเป็นตัวคู่มือนะครับนี่นะฮะเป็นตัวคู่มือเขาก็เรียกว่าครบกล่องนะครับ ครบกล่องเลยนะฮะรุ่นใหม่ๆนี้จะไม่มีเป็นหัวชาร์จให้แล้วนะครับ จะมีเฉพาะเป็นสายชาร์จอย่างเดียวนะครับครับท่านใดสนใจนะครับก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ หรือไม่สะดวกทักมาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเครื่องนะฮะจะลงในทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ รวมถึงราคาด้วยนะครับ เราขายกันไม่แพงแน่นอนนะฮะ ถ้าท่านใดสนใจก็อย่างที่แจ้งนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างครบหมดครบกล่องนะฮะสภาพพร้อมใช้งานสุดๆนะครับท่านซื้อไป ซิงค์หรือ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ท่านก็สามารถใช้ได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้กันนะครับยังไงไว้เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ